จ่ายจริงโอนจริง สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้กางกระเป๋ารอเลยค่ะ ผู้สูงอายุทั่วประเทศรับการโอนเงินได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินพิเศษหรือไม่ติดตามรายละเอียดค่ะ และที่สำคัญ สิบห้า สิบแปด ยี่สิบสอง มิถุนายนนี้เตรียมความพร้อมกางกระเป๋ารอการโอนเงินค่ะ ติดตามข้อมูลค่ะ บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม สิบ สิบห้า สิบแปด ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ กรมบัญชีกลางเตรียมความพร้อมจ่ายเงินให้กับคุณผู้ชมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุผู้พิการผู้ที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ส่วนรายละเอียดในการจ่ายเงินเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราไปติดตามข้อมูลข่าวสารกันในช่องค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับบอกเล่าข่าวดีค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศ ต้องบอกว่าการจ่ายเงินครึ่งหลังในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้กับคุณผู้ชมหลายๆกลุ่ม ยังคงได้รับการโอนเงินอีก สี่ วันทำการ และที่สำคัญกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ ซึ่งวันนี้บอกเล่าข่าวดีจะพาคุณผู้ชมไปติดตาม ในส่วนของการจ่ายเงินในวันที่ สิบ ค่ะ เป็นเบี้ยยังชีพในส่วนของผู้สูงอายุผู้พิการ แล้วก็เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดซึ่งเงินอุดหนุนเด็กเกิดนะคะ รับอยู่ที่ หกร้อย บาทโอนตรงเข้าบัญชีผู้ปกครองค่ะ และในส่วนของเงินผู้พิการก็แบ่งออกเป็น สอง กลุ่มนะคะ ก็คือผู้พิการที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี รับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท ผู้พิการที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป รับอยู่ที่ แปดร้อย บาทนะคะ แต่ถ้าเป็นผู้พิการที่มีบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะไปรับสิทธิ์เพิ่มในเงินเพิ่มเบี้ยความพิการอีก ทุกๆวันที่ ยี่สิบสอง ของเดือนนำมารวมกันรับสูงสุดถึง หนึ่งพัน บาทค่ะ ซึ่งจะมีการจ่ายในวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เหมือนกับเงินเบี้ยผู้สูงอายุนะคะ เงินเบี้ยผู้สูงอายุนะคะคุณผู้ชมจะได้รับในส่วนของผู้สูงอายุทั่วประเทศทุกๆคนนะคะ คือ หกร้อยถึงหนึ่งพัน บาทตามเกณฑ์เดิมอยู่แล้ว แต่ครม.มีการอนุมัติปรับเพิ่มคนละ หนึ่งร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ บาทนาน หก เดือน ซึ่งถ้าหากเป็นเกณฑ์ใหม่ในวันที่ สิบ มิถุนายนนี้ไม่ทราบว่าจะได้รับหรือไม่นะคะ ถ้าหากอนุมัติมาว่าได้รับจริงก็รับอยู่ที่ เจ็ดร้อยถึงหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทต่อคน แต่ถ้ายังคงไม่ได้รับการโอนเงินก็รับตามเกณฑ์เดิมไปก่อน แล้วก็เป็นการจ่ายเงินตกเบิกจากกรมบัญชีกลาง ซึ่งจะได้รับต่อคนนะคะอยู่ที่ หกร้อยถึงหนึ่งพันห้าร้อย บาทนั่นเองค่ะ ตามมาด้วยวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นการจ่ายเงินให้กับผู้สูงอายุที่มีบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปในส่วนของเงินสงเคราะห์หรือว่าเงินเดือนผู้สูงอายุเดือนละ หนึ่งร้อยถึงห้าสิบ บาทถึง หนึ่งร้อย บาทต่อคนต่อเดือนกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ค่ะ ยังอยู่ในส่วนของบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่ สิบแปด มิถุนายนนะคะ เป็นเงินคืนค่าไฟฟ้า อ่า สามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน เงินคืนค่าน้ำประปา หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน และตามมาด้วยวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กรมบัญชีกลางก็จะจ่ายเงินเพิ่มเบี้ยความพิการ เพิ่มเติมให้กับผู้พิการที่ได้รับเงินไปก่อนหน้านี้ในวันที่ สิบ มิถุนายน แล้วก็นำมาบวกกันกลุ่มนี้กลุ่มเดียวที่มีบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในกลุ่มผู้พิการรับสูงสุดถึง หนึ่งพัน บาท เอาละค่ะ นี่คือตารางการจ่ายเงินในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งกรมบัญชีกลางจ่ายเงินต่อเนื่องแน่นอนนะคะ แล้วก็กดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ นำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมาบอกมากล่าวคุณผู้ชม หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ เจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ